สบายดี สบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อ มื้อนี้คำหล้าพามาเบิ่งสวนปลูก บ้านคำหล้าจะเอิ้นว่าถั่ว ถั่วเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วเหลืองนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องจะเป็นอ่า เป็นแนวพันธุ์ใหม่พี่น้องที่ว่าโครงการ เพิ่นเอานำนำแนวพันธุ์นี้มาแต่ประเทศจีนได้พี่น้อง แล้วมา มาทดลองปลูกเบิ่งว่า จะเหมาะสมกับอ่าอากาศหรือว่าสภาพแวดล้อม อยู่ที่หลวงพระบางบ่พี่น้องเพิ่นก็ป้าโถมีปลายบักใหญ่ๆแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ปีนี้ถือว่าเป็นปีทำอิฐที่เพิ่นเอามาทดสอบปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีการวางเป็นแปลงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันถ้าผู้ใดเฮ็ดอ่า การทดลองจะเข้าใจเนาะว่าอันเป็นหยังเพิ่นจึงเฮ็ดเป็นบล็อกเป็นแปลงเพื่อความสะดวกในการ เก็บกำข้อมูลหรือว่าการอ่า วัดแทกการอันนี้ต่างๆก็มีองค์ประกอบของมันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า ก็บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดไปเพื่อหยังเขาเจ้าเฮ็ดแปลงไปเพื่อหยังพี่น้องเอ้ย ไปคำว่าสิพาย่างเลาะเด้อพี่น้องเอ้ยว้างามแท้งามว่า เห็นบ่ปลูกอยู่บนดินอันเดียวกันแต่ว่าก็สีก็ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่สีนี่ต่างกันเด้สีของใบน่ะ เบิ่งโดยอ่า โดยผิวเผินนี่ก็ฮู้แล้วว่ามีความแตกต่างกันนะพี่น้อง คำว่าสิพาย่างเลาะอ้าโธ่ <coughs> นี่อันนี้ก็จะ ใบก็จะเป็นแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฟ้ากำลังฝนสิมาแล้วพี่น้อง อ้าโถ่ ฝนกำลังตั้งเขาเมฆกำลังตั้งเขาฝนสิลงแล้วพี่น้อง คำลากสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ฝนกะบ่หวั่นบ่กลัวเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโถพี่น้องพันธุ์นี้ก็จะงามกว่าหมู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าต้นสูงโพดเนาะพี่น้องเนาะตามคำลาดอกบะ อืมงามเลยพี่น้องงามคักงามแน่ งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย เป็นปีป้าโถเป็นปีทำอิฐที่เขาเจ้าเอามาทดสอบปลูกอยู่ที่ อ่าหลวงพระบางพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นแนวพันธุ์ให้ต่างๆที่เพิ่นจะเอามาปลูกเพิ่นก็ได้มีการ ทดสอบก่อนได้พี่น้องเอ้ยว่ามันเหมาะสมบ่ บางเทื่อก็งามล้าเนาะ เรื่องผลผลิตอาจจะบ่ได้ก็มีพี่น้อง อันนั้นแหละเพิ่นจึงว่า ก่อนการ อ่านำใช้หรือว่าการเอา เม็ดพันธุ์อันใดอันหนึ่งมาให้ชาวบ้านหรือว่ามาให้อันนะ พ่อแม่ประชาชนหรือว่าชาวเกษตรกรปลูกนี่บ่แม่นว่าเพิ่นสิหาวไปหาวเอามาเด้พี่น้อง เพิ่นก็มีการทดสอบ เพิ่นเอิ้นว่าอันน่ะมันสิเหมาะกับ ภูมิประเทศหรือว่ากับอ่าสภาพแวดล้อมบ่พี่น้องเด้ อันนี้ก็ออกมากแล้วพี่น้อง โอ้ยมายังน้อยเจ้าก็ได้ เพิ่นก็มาเบิ่งนำเด้พี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งการทดลองนี่ป๊าดโทรมาทางซ่อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะอย่าซุกเข้าไปแม่เข้าใกล้แม่ นี่พี่น้อง แต่ว่าก็ออกมากอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าสิอันน่ะสิให้อันน่ะลูกให้เม็ด จำได้นะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นถั่วเหลืองเนาะ ถั่วเหลืองพี่น้อง โอ้งามแท้พี่น้องแต่ว่าเขตนี้นี่จะ อ่า จะคล้ายคือกันหมดพี่น้องใบนะเนาะ สีใบนี่จะคล้ายๆคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้งามบ่พี่น้อง งามคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคำลาสิพาพี่น้อง เลาะเข้าวางนี่เด้พี่น้อง โอ้ก็กว้างเติบเลยพี่น้องเอ้ยก็จะเอา จากแนวพันธุ์คำลาก็บ่ฮู้ เห็นงามคำลาก็เลยว่า มามาเบิ่งมาเบิ่งแล้วโอ้ยสิมาถ่ายคลิป มาฝากพี่น้องปองปายโอ้พี่น้อง เขาจะว่าแม่นแนวพันธุ์ที่ว่าอันน่ะ อันใหญ่ๆที่เขาเจ้าเอาไปขายอยู่อันน่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตอะนะพี่น้องมากใหญ่ๆหั้นนะ ว่าแม่นแบบนั้นว่าซั่นบ่ฮู้ว่า มาปลูกอยู่ที่หลวงพระบางแล้วสิสิเป็นแบบนั้นบ่พี่น้อง เนาะ ป้ายาวเติบเลยพี่น้องกว้างเติบเลยคำลา ป้าเพียงบาคำลาเลยพี่น้องความสูงเลยเด้อคำลาสิให้พี่น้องเบิ่งว่า สูงเทบ่ พุ่นน่ะพี่น้อง ป้าโถ อันนี้ก็จะเป็นพื้นเนาะป้าพี่น้องสูงแถวพี่น้องเลย พุ่นน่ะ จนว่าพื้นจนว่าเห็นแบบนี้เลยพี่น้องก็จะกระปูเป็น ระยะห่างเอาใส่ไม้แม็กมันยังดีดักได้พี่น้อง แบบนี้เลยเนาะการทดลอง โอ้พี่น้องงามคักงามแน่งามเทงามว่ะ พุ่นน่ะ ไปคำลาสิพาพี่น้องไปเบื้องนั้นไม่ได้ว่ะ อันนี้คำลาเลาะพาพี่น้องเลาะทางครอบมันเนาะ อันนี้ก็จะไปทางนี้บัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้คำลาก็สิมีอ่าคลิปเกี่ยวกับการ ปลูกฝัง ปลูกไม้ให้มากปลูกพืชฤดูฝนนี่แหละพี่น้องมาฟังมาตอนพี่น้องหลายๆเดี๋ยวน้อยหนึ่งเด้อ คุณพี่น้องถ้ามาอยู่ส้นนี้ก็จะเลี้ยวไปโอ้พี่น้องเอ้ย เห็นปะ สิประมาณนี้แหละ มื้อนี้คำหล้าสิพาพี่น้องเลาะทางกลาง เขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นทางกลางแบบนี้เนาะ อุ้ยเด้ โอ้ อันนี้ โอ้ อันนี้เม็ดนะ ใบนี้ยักเป็นจุดแล้วพี่น้อง แสดงว่าต้องมีอาการอันใดอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามากนี่ก็เม็ดใหญ่อยู่ เป็นมากแล้วพี่น้อง คำล่ามักก็คือว่าเอาไปต้มพี่น้อง <laughs> เอาไปต้มแล้วมากินนะพี่น้อง เนาะ นี่แหละเขาจะเอาไปเฮ็ดอะนะ นมถั่วลอกถั่วเหลืองเล็กตาซอกตาซอยอย่างนั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้อง บางบางแนวพันธุ์ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ บางแนวพันธุ์ก็บ่งามนี่ อันนี้นี่บ่งามหลายแต่ว่าเห็นมากแล้วพี่น้อง โอ้ยยุงก็ได้ กัดคำละแท้นะ โอ้พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่เนาะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งให้แบบอ่ะ โอ้ยอันนี้สว่าออกน้อยพี่น้อง ออกน้อยแต่ว่ามากหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง หน่วยยาวยาวเลยเนี่ยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์นะ แต่ว่าเนาะโดยรวมแล้วก็มีคนหลายหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยุงพี่น้องทางท้ายคลิปทาง ปัดยุงเด้แต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะใบน้อยนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องเอองามแท้งามว่ะเขียวงามอุ้มชุ่มเนาะ นะ โอ้งามคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพามาเลาะแปลง ปลูกถั่วเหลืองพี่น้อง งามคักโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ ป้าด ป้าเป็นบักลายพี่น้อง เป็นอ้ายบ่ฮู้ว่าสิให้มากสิให้เด้อนะสิมีเม็ดบ่พี่น้อง แต่ว่าก็มีอยู่นี่นะแต่ว่าบ่อันนะ บ่ทันเต็มที่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่จะเป็นอันแนวพันธุ์แนวน้อยคือแบบอันนะ ที่อันนะเห็นอีพ่ออีแม่ปลูกตะกี้ฮะเป็นน้อยๆแล้วก็จะมีอันนะ เม็ดตึงดีอันนี้ คือแบบนี้นี่นะพี่น้อง โอ้อันนี้จะเป็น คือแบบพันธุ์พื้นเมืองที่ว่าเห็นอีพ่ออีแม่ปลูกตะกี้หรือว่า เห็นชาวบ้านก็จะปลูกแล้วก็จะจะเอาไปขายอยู่ตลาดก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนาะ เริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แม่นพาพี่น้องมาเลาะ อ่า ส่วนถั่วเหลืองเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกท่านทุกบ้านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ แพงคำหล้าด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้มีกำลังใจในการ สร้างคลิปใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกบ้านที่เบิ่งคลิปนี้จงมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมักความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวเจ้ากระไดเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดแชร์ถ้าชอบก็กดทั้งไลค์กดทั้งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแพงคำหล้า Chanel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆเด้อ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้าน อื้อหือ